สวัสดีแฟนเพจ joypadmania นะครับวันนี้มารีวิวจอยเกมมือถือกันอีกแล้วนะครับเป็นจอยเกม Android รุ่น iMecoo นะครับซึ่ง iMecoo เนี่ยจะผลิตออกมา 2 สีนะครับจะมีเป็นสีดำกับสีเหลืองนะครับวัสดุจะเป็นสีเงาค่อนข้างเงานะครับรูปทรงเหมือนจอยเพย์ โดยบรรจุนะครับจะเป็นกล่องกระดาษนะครับสีน้ำตาลกระดาษค่อนข้างแข็งนะครับ เปิดเข้ามาก็จะเป็น มีตัวจอยนะครับแล้วก็มี สายชาร์จนะครับใช้หัวเป็น มินิ USB นะครับแบบนี้แล้วก็มีเป็นคู่มือ นะครับแล้วก็มีเป็นถุงผ้า สำหรับใส่เก็บจอยนะครับ แล้วก็ จะมีเป็นตัวนี้นะครับสำหรับที่หนีบกับมือถือนะครับผม เดี๋ยวลองมาดูตัวจอยกันครับ โดยตัวจอย iMecoo นะครับก็คือเป็นจอยที่สำหรับเล่นกับบนมือถือ Android นะครับ ของพวก iPhone iPad จะใช้ไม่ได้นะครับตอนนี้ใช้ได้แค่ Android จะเห็นว่ารูปทรงนี้ก็ค่อนข้างใหญ่จับถนัดมือนะครับ แล้วก็รูปทรงของจอยเกม Android ตัวนี้จะเป็นรูปทรง อิงจากจอย PS3 นะครับก็คือจอยตัวนี้ตัว Analog เนี่ยมันจะอยู่ตรงคู่กันแบบนี้ซึ่งจะเป็นพวกจอย ipega หรือ รุ่นอื่นๆเนี่ยมันจะใช้เป็นรูปทรงพื้นฐานจากจอย Xbox นะครับซึ่งตัว Analog ตรงนี้จะอยู่ด้านซ้ายบน และตัว D-pad ปุ่มสี่ทิศจะมาอยู่ตรงนี้แทนสลับกันก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าจะชอบถนัดแบบไหนมากกว่า มาดูรอบๆตัวเครื่องตัวจอยบ้านนะครับตัวพื้นผิวด้านหน้าเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นวัสดุ สีเงานะครับเงาแวบเลยส่วนด้านหลังจะเป็นสีด้านๆนะครับ ด้านบน จะมี2ปุ่ม L1 กับ R1 เป็นสีแดงนะครับ ตรงนี้ L1 นี่ R1 นี่ L2 R2 นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มสีทิศอนาล็อกสองข้างตัดสีแดงดำ แล้วก็มีปุ่ม4ปุ่มพื้นฐาน A B X Y หรือว่าสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม X นะครับตรงนี้เป็น Select Start แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดเครื่องนะครับผมส่วนตรงนี้มีปุ่มเทอร์โบแต่ยังหาวิธีใช้ไม่เจอเดี๋ยวจะถ้าเกิดว่า ทราบวิธีใช้แล้วจะมาอัปเดตให้ทีหนึ่งนะครับ โดยตัวจอย imecoo เนี่ย ใช้เวลาชาร์จประมาณไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับจะเล่นใช้เล่นได้ประมาณ10ชั่วโมงขึ้นไปนะครับผม และตัวจอย imecoo เนี่ยจะมีตัวหนีบล็อกมือถือแบบนี้นะครับก็คือสามารถถอดได้ หรือว่าจะหนีบไว้ตลอดก็ได้พอหนีบแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับ ตัวนี้สำหรับหนีบมือถือ ตามสเปคระบุว่าได้ประมาณ6นิ้วนะครับแต่ผมรู้สึกว่า6นิ้วมันจะแน่นไปหน่อย สัก 5.7 ประมาณโน้ต3โน้ต4นี่กำลังโอเคถ้าเป็น6นิ้วพอดีผมว่ามันแน่นไป เดี๋ยวลองหนีบให้ดูครับ อันนี้มือถือรุ่นนี้เป็นหน้าจอ 5.5 นะครับ พอหนีบแล้วก็จะอยู่แบบนี้ได้เลย จะเห็นว่ารูปร่างสวยงามเลย นะครับ เวลาถ้าเกิดเราไม่หนีบเนี่ยไม่หนีบมือถือไว้แล้วก็ปิดลงมาแล้วเราก็ ตรงนี้ก็พับได้อยู่ในรูปนี้ก็ได้ นะครับผมเก็บไว้ในซองผ้าก็ได้ เดี๋ยวมาลองต่อดู วิธีต่อนะครับผมก็ง่ายๆก็คือเหมือนพวกจอยเกม ipega หรือว่าอื่นๆทั่วไปก็คือใช้2ปุ่มขั้นแรกที่มือถือนะครับกดบลูทูธเปิด ที่ตัวจอยนะครับ กดสี่เหลี่ยมกับปุ่มนี้ตรงกลางพร้อมกันค้างไว้นะครับ ไฟจะกระพริบแบบนี้ ไฟจะกระพริบแบบนี้ แล้วก็กดค้นหาบลูทูธที่มือถือเรานะครับ ก็จะเห็นเป็นตัวเลขขึ้นมาแหละนี่คือตัวเลขเป็นรหัสบลูทูธของมือถือนะครับของจอยนะครับก็จะขึ้นว่าบลูทูธ gamepad ก็กดติ๊กลงไป มันก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อเรียบร้อย นะครับพอเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวไฟก็จะค้างอยู่ที่ปุ่มซ้ายสุดถ้าเวลาชาร์จจะอยู่สว่างที่ปุ่มขวาสุดนะครับแต่ลองมันหนีบดูเล่นดู นี่นะครับพอเล่นก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวลองเข้าเกมให้ดูนะครับลองเป็น FPPSSPP ของ เป็น Emulator ของ PSP นะครับ เข้าเกมมา ลองเป็นเกม Dragon Ball Dragon Ball Z ภาคนี้เป็นของ PSP นะครับเป็นแนว Cel Shade เป็นภาพแนวการ์ตูน ไม่ว่าจะใช้เล่นเป็นเกม Android หรือว่าเกม Emulator ต่างๆนะครับก็คือใช้ต่อเหมือนกันก็คือเป็นปุ่ม สี่เหลี่ยม กับปุ่มตรงกลางพร้อมกันค้างไว้เหมือนกันนะครับผม พอเข้าเกมมาไม่ต้องเซตอะไรเลยนะครับ กดใช้ได้เลย เอาตอนนี้ผมเคยไปลงจอยตัวอื่นไว้ต้องเซตก่อน วิธีเซตก็ง่ายๆนะครับก็คือเข้าไปที่ setting แล้วก็เลือกไปที่การควบคุม เปลี่ยนแปลงการควบคุมแล้วก็มานั่งแมปทีละปุ่มตรงนี้ อันนี้ก็ R เป็นขึ้น ก็คือกดไปตามไป พอดีผมไปเคยลงจอยตัวอื่นค้างไว้แล้วมันจำจอยตัวเก่าอยู่ปกติถ้าเกิดใช้เข้ามาปุ๊บใช้เลย นี่ก็เป็น L1 นะครับ R1 ครับผมเรามาเข้าเกมใหม่ มันจะเห็นว่าใช้ได้แล้ว นี่นะครับ กดที่ตัวจอยได้เลย จะใช้อนาล็อกหรือว่าใช้ปุ่มสี่ทิศควบคุมก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน โอเค ก็ สรุปแล้วนะครับ ตัวจอย iMecoo เนี่ยก็ถือว่าเป็นจอยเกม Android อีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ที่ว่าทำมาถือว่าได้ดีมากครับนะครับ ทั้งรูปทรงสวยงาม แล้วก็วัสดุดูดีมากนะครับ ผมข้างหน้าเป็นสีเงา เวลาใช้งานเนี่ยจะเห็นไฟลอดออกมาด้วยนะครับ จะเป็น ตรงนี้จะเป็นแผงช่องว่างครับ ไฟให้ลอดมาก็คือดูดีมากนะครับ ลักษณะรูปทรงเหมือนจอย PS3 ก็ถือว่า อาจจะก็คือถือว่าถนัดมือกับคนที่ถนัดใช้จอยเพย์นะครับผม รวมๆนี้ผมก็ถือว่าตัวนี้เป็นจอยเกม Android ที่ดีมากเลยตัวหนึ่งนะครับผม ถ้ายังไงสนใจสอบถามก็ แอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ที่ไลน์ joypadmania หรือว่าจะไปดูสินค้าอื่นๆในเว็บก็ได้นะครับ เป็น www.joypadmania.com นะครับ ชื่อเดียวกันกับแฟนเพจนะครับ facebook.com/joypadmania นะครับผม ก็คือจะมีจอยเกมมือถืออีกหลายรุ่นเลย ให้ลองมาเรียกคุยกันนะครับผม ครับผมยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวยังไงมีตัวใหม่มาจะรีวิวเพิ่มเติมครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ